คุณคุณ
เอ้ย
ก็เมื่อวานก่อนเนี่ยผมมา
คุณคุณเลยนะนี่
วันนี้มาชุดใหญ่ของเขา
ต้องต้องไงนะ
ใส่อาหาร
เอาไว้ตรงไหนเอ่ย
โมแล้วก็จัดโต๊ะไว้ให้
อ่าจัดโต๊ะแล้วได้เยอะไหม
เขาบอกว่าได้ล้านกว่า
ล้านกว่าล้านกว่าเลยถูกถูกตัวไหน
สี่ห้าสี่ห้า
โอ้สี่ห้า
ฟรีเลยนะครับ ธูปเทียนฟรีนะพี่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนลแล้วก็ YouTube รัชนีชาแนลอู้ดูครับดูครับ สวยงามมากเลย สามเสียน เอ๊ะ คุณคุณ
เออคุณคุณ
เอ้ย
ก็เมื่อวานก่อนเนี่ยผมมา
คุณคุณเลยนะนี่
วันนี้มาชุดใหญ่ของเขา
โอ้ยมาแล้ว
อืม
ว่าคุณคุณอยู่นี่
คุณอยู่นี่
เออเจอกันแล้วนี่เมื่อวานก่อนนี่เป็นยังไงถึงได้เอาสามเสียนมาเลยครับนี่
ฮะ
ได้โชค
นู่นเขาโชคใหญ่อยู่นู่น
ไหนไหนไหนคนไหน
นู่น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 ไหนนู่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 นถือส้มอยู่นะ
ว้าย เดี๋ยวนะ คุณคุณนี่
นี่พาเดินเข้าไป
ฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีมาเฮ้ยคุณคุณจังนี่
คุณคุณจังเนี่ย
เออ
อันนี้อ่ะ
เห็นกันเมื่อวานก่อนไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่งมา
จัดจัดใส่เลย
ว้าว
เพิ่งมาแต่ว่าบอกว่าน้องที่ต่างประเทศเขาให้มาแก้บนให้เขาบอก
เออ นี่ คุณทุกคน
แต่นี่มาก่อนมาครั้งหนึ่ง
นะเออก็ยังไง
มาก่อนแล้ววันนั้นก็เอาใบสีมา
เนาะ เออ
วันนี้พาเพื่อนเข้ามา
คนทุกคนเลยเรา
อันนี้ใครเป็นคนเอามาเนี่ย
อย่าแซวดิ
เอาเส้นผ่านนี้ได้หมดเลย
แล้วดอกไม้ล่ะ
อยู่ก็พินพุ่นเอาใส่ถาด
เออ ฮะ
เปิดเปิดเพลงให้ให้ให้หลานหน่อย
ไปแล้ว
ได้ได้ได้เตรียมตัวเลยเตรียมตัวเลยเดี๋ยวลูก เตรียมตัวเลย
แกงน้ำไม่อาบกันเข้ามารวมกัน
สวยมากสวยมากนี่
มากันหลายคนก็เลยจำหน้าไม่ได้
วานก่อนนี่พี่ก็มาวานก่อนนี่เองนี่
วันก่อนนะ
เออ
ไม่ไม่
อู้สวยมาก
มามาขึ้นมามา
นะผู้นี้ต้อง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 นี่นะ เอาไว้ตรงไหนเอ่ย
โมแล้วก็จัดโต๊ะไว้
อ่าจัดโต๊ะแล้วจัดโต๊ะแล้ว ได้โชคใหญ่ด้วยนี่
ตั้งโต๊ะนี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวเอารวมกันเลยแล้วก็พวงมาลัยมาใส่ถาดนะพ่อนะ
ครับ
ดอกไม้อ่ะ
ดอกไม้มารวมถาดใส่ถาด
เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจัดเสร็จก่อนแล้วค่อยสัมภาษณ์ดีกว่านะ
นางรำ
อายอาย
น้อยอาย
ชื่อเมื่อกี้ชื่อเมื่อกี้จำได้ไหม
ฮะ
ชื่อเมื่อกี้ไม่คนนั้นบอกจำได้ไหม
ไหน
ไม่ยังไม่ค่อยออกงาน
ไหนไหนไหนจะดูก็ไหน ไหนครับสัมภาษณ์นิดนึง ทำไมเพื่อนหรือว่าอะไรที่ว่าอยู่เมืองนอก
ใช่เพื่อนน้องน้องน้อง
ได้ น้องน้องได้เยอะไหม
น้องเพื่อนกัน
ได้เยอะไหม
เขาบอกว่าได้ล้านกว่า
ล้านกว่า
เนี่ยก็มาแก้บนให้เขา
เท่าไหร่นะฮะล้านกว่าเลยครับ
แล้วก็
ใช่เขาว่างั้นนะแต่เราก็ไม่เห็นกับเขาเขาบอก
ครับครับครับ
โอ้ล้านกว่าเลยถูกถูกตัวไหน
สี่ห้าสี่ห้า
โอ้สี่ห้า
อืมเขาบอกเหมือนกันแต่ซื้อไม่ทัน
โอ้
ซื้อไม่ทัน
สี่ห้าตัวเดียวเลยนะ
ใช่ค่ะไม่รู้ว่าได้สามตัวหรือสี่ห้าก็ไม่รู้นะเขาบอกว่าสี่ห้าเนี่ยก็เขาซื้อหลายตัวนะ
อืมอืม
แล้วก็มาแก้บนนะคะ
แก้บนให้เขาได้เออช้างไอ้พญานาคสามเศียร
ใช่
อือหือน่าจะเป็นล้านจริงๆนะดู
ใช่ค่ะ เขาเขาเขาสั่งมาเขาให้ทำให้ก็ทำไหมเขา
ครับแล้วก็
ตัวเองอ่ะไม่ได้
แล้วก็จุดธูปให้เขาด้วย
ใช่จุดธูปให้เขาด้วยเขาจะได้ถ้างวดหน้าได้อีกเขาก็จะมาอีก
อืม ให้เรามาหรือว่าเขาจะมาบินมาเอง
ใช่ ไม่รู้เขาถ้าเขาได้เยอะเขาก็บินมาแต่ถ้าได้ได้ล้านนึงก็คงจะมาแก้ให้เขา
อืม โอเคโหเป็นล้านนะ
ได้ล้านหนึ่งมันตัวแทนมา
ตัวแทนมาหนึ่งล้าน
บินตรง
โอ้ยงวดก่อนเขาก็ได้นะงวดก่อนเขาได้
เออ
ได้อันนั้นหลักแสน
เออ
แต่ไม่ได้หลักล้านงวดนี้หลักล้าน
งวดนี้หลักล้าน ถ้าหลักล้านจะใช้ตัวแทน แล้วหลักเท่าไหร่จะได้มาบินมาเองนี่ร้อยล้านเนี่ย
มันต้องสามสิบล้าน
สามสิบล้าน
ถ่ายรถของโน้นเครื่องเส้นนะไปให้เพื่อนเขาดู
โอเคครับโอเคเดี๋ยวรอรอลุ้นตัวเลขของคุณพี่เขานะ
ไปไปถ่ายรูปด้วยกันโน่นเลย
เออ นู่นครับเดี๋ยวเราสักครู่เดี๋ยวเลขขึ้นก่อน อืม
ใส่กระเป๋า ใส่กระเป๋าข้างบนเลย
อ่า
สองสาม ถ่ายหรือยัง อ่ะพออยู่ถ่ายใช่ไหม
อืมครับบายสีสามเสียนเลยครับ
ถ่ายถ่ายแล้วส่งไปด้วยนะ
เออเราเป็นนางรำเองเด้
สวยงามมาก
ของหนู
อ โอเคสองแชะ
เดี๋ยวลำเองเลยเนี่ย
นี่ทำเองด้วย
เอาเอาไว้เนี่ยเอาโค้งหัวใจมาก็
เดี๋ยวจะ เอาตู้ลำโพงมาให้เข็นมาให้
นี่แค่บอกว่านี่แค่ถูกแค่ล้านเดียวนะส่งตัวแทนมาล้านหนึ่งส่งตัวแทนถ้ามาบินมาเองนี่ต้องร้อยล้านนะนี่
เขาถูกอยู่ต่างประเทศ
มามานี่
น่
เขาก็เลยให้ให้เราเป็นสายบุญสาย
ว่าถูกนะ น่าจะน่าจะสามตัวตรงนะผมว่า
ใช่ค่ะ
หนึ่งหนึ่งห้าสี่นะหนึ่งสี่ห้า
เขาต้องเห็นหนึ่งสี่ห้า
ถ้าว่าสองตัวนี้จะลงทุนเยอะไปหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าถูกสามตัวตรงเนี่ย
ตัวนั้น ที่แปดเจ็ดนั้นเขาได้เยอะนะได้
แปดเจ็ด
ได้สามแสนหรือเท่าไหร่นี่แหละ
เนี่ย
เขาพูดก็เขาโทรมานานๆเขาโทรมาเนาะ
อืม
อันนี้เขานอนอยู่ เพราะว่าประเทศนอก ช่วงนี้เป็นกลางคืนเนาะ
คนละ คนละคนละเออคนละเป็นกลางคืนอืม
เดี๋ยวนะเก็บวิดีโอให้เขาก่อน
เอาโอเคครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเลขทูปกัน ว่าจะได้เลขไหนกัน
นี่แหละ
มันได้
โอ้ย
ได้สามมาแล้วนี่ คิดว่าเป็นเลขอะไรเอ้าที่ในใจ
ก็เดี๋ยวก่อน
ไม่ไม่เลขในใจเลขในใจอะเลขที่ได้มาแล้วอะ
ก็ไม่ใช่ ไม่บอกเดี๋ยวก่อนสิ
ไอ้อีกแล้ว
เดี๋ยวก่อนสิให้มันออกมาก่อน
แม่ ไม่ไม่ยงบอกนี่นะเนาะ
อืม
เดี๋ยวจะบอกไม่เก็บไว้คนเดียวนะ
เล็กขีเออนั่นแหละ
นี่เอาแล้วนะครับ รอสักครู่รอสักครู่เห็นเลขสามตัวเดียวดีใจใหญ่เลยครับ เห็นเลขสามตัวเดียวนะนี่นี่แค่เลขสามตัวเดียวนะ ถ้าเลขตัวที่สองมาตรงอีกจะเฮขนาดไหนนี่
ตัวใดงามตัวใดเราต้อง
เมนเมน
เมน
ตัวไหนงามมาท่ายเบิดเลย
ตัวไหนงามตัวไหนงามเอาหมดเลย
ตัวไหนงามเอาเบิดเลย
เอาเอาเอาตามใจตามใจชอบตัวไหนมักตัวไหนก็จัดเลยแม่ ชอบตัวไหนศูนย์ศูนย์หกกันนี่
ใช่เพราะว่าเลขรถมาก็มีท้ายศูนย์ศูนย์
อืมเอาละ
ศูนย์
หายไปตัวไหนเอาหมดเลยเนาะ
ห้าเอาเบิ้งเอา
ไปห้าเอา
อืม
เบิ่งแต่ของจะคล้องก็พอละ
เลขแตกแล้ว สามเจ็ดนะครับ สามเจ็ด หนึ่ง
ฟรีนะครับฟรี ฟรีเลยนะครับ ธูปเทียนฟรีนะพี่
จริงมันเป็นเลขสามเจ็ดหนึ่งนะครับสามเจ็ดหนึ่ง เดี๋ยวรอยตัว สามเจ็ดหนึ่งนะครับสามเจ็ดหนึ่ง
จุดแล้วได้ล่ะ เอาจุดแล้วติ๊ก ซื้อมาเพื่อ
จริงๆเลขตัวนี้คือข้างบนเป็นสามนะครับสามเจ็ดหนึ่งนะครับอ่ะเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หลังจากที่ ได้ รับโชคเป็นล้านนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นะเป็นแค่แนวทางหลังจากที่คนที่อยู่เมืองนอกได้โชคกับพญาเขกนะครับเป็นล้านนะครับงวดนี้ก็เลยนำ บายสีสามเสียนมาถวายให้ปู่แล้วก็นะครับและอีกอย่างก็คือ ถ้าถูกเยอะกว่าล้านนะจะมาเดินทางบินมาด้วยตัวเองนะเพื่อที่จะมาแก้บนด้วยตัวเองอ่ะก็ขอให้ท่านโชคดี กับเลขนะครับ สามเจ็ดหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ฝากติดตามทางเพจรัชนี ชาแนลแล้วก็ YouTube รัชนี ชาแนลนะครับเพื่อไม่พลาดเลขเด็ดเลขดังนะครับก็ สำหรับงวดวันที่หนึ่ง ธันวาคมหกแปดนี้ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ฝากดูก่อนนะ
ครับครับ
พี่พาน้องไปกิน
ครับผม